เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ผมก็จะมาสอนทำ GTA นะครับ ก็จะมาสอนแบบ ง่ายๆเลยครับ ขั้นแรกไปโหลดแอปเขียวแอปแตกไฟล์นะครับ แล้วก็เข้าไปนี่เลย แล้วก็เราก็ พิมพ์ว่า ภาษาอังกฤษก็แบบนี้นะครับ แค่ตัวนี้ก็พอ แล้วก็ให้เรากดติดตั้งเลย ถ้าโหลดนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็เราก็ ไปดูใน YouTube
ที่มา
แล้วก็เข้าไปใน YouTube เลย แล้วก็บอกว่า สอนลงวัด GTA San เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยแบบแป๊บๆนะครับ ผมขอพิมพ์ก่อนนะครับรับแป๊บ นี่นะครับทุกคนก็เขียนว่า mod GTA San ก็หาเลยนะครับ ถ้าคนชอบบางคนก็ เอามาแผ่นก็ได้นี่ วันนี้มันจะแบบรถแต่งกัน เดี๋ยวหาก่อนนะครับ แนะนำผมเอาแบบนี้ดีกว่ารถเยอะดีนะครับ หากันนะครับบ้านไหนวะ แป๊บนึงนะครับหามอดก่อนนะ หามอดก่อนนะครับ มอดนี่แหละ
โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม GTA San มือถือ
นี่นะครับ
อ่ะ mod นี้เป็น mod อัปเดตนะจากคลิปที่แล้วที่มีรถแค่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับแค่10คัน อันนี้ผมก็ อัพมาพวก
นี่นะครับมอดนี่นะครับ
รถกระบะแต่งรถปอเต็กตึงอะไรพวกนี้ครับ
แล้วเราก็กดนี้เลย นี่นะครับนี่นะครับกดนี้เลยครับเลย ไม่ใช่ เนี่ยเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะ นี่เพื่อนตายนี้ใช่ไหม ให้เรากด ตรงนี้ต้องเลยข้ามมาขึ้นโฆษณาก็กดข้าม ข้ามโฆษณาก็กดข้าม เรามันเป็นอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะครับถ้าโฆษณาแบบนี้เราคุณจะเจอ คุณกดข้ามเลยนะครับ นี่นะครับนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้ ทางมาลายบางคนก็ไม่เหมือนนะครับมันจะเป็นแบบหนึ่ง มันจะเป็นแบบหนึ่งนะ ให้ดูตามรอย มาลายผมก็มาลายนี่ มาลายอยู่นี่นะ ผมก็ขึ้นไป จักรยานยนต์ นะครับนี่ ก็จะได้ถูกนี้ก็จะว่าได้แล้ว หรือค่าของบางคนก็ มันจะขึ้นโฆษณานะครับแล้วกดข้ามกดข้ามไปเรื่อยๆก็กดจะขึ้นมันเด้งหน้านี้นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอนะครับทุกคน มันใช้เวลาหน่อยนะครับ ถ้ามันได้แบบนี้แล้วก็ให้เรากดไปเลย กดตรงสีฟ้านะครับ แล้วกดข้ามไปโฆษณา กดข้ามไปเลยนะครับกดเหมือนเดิมสีฟ้าเหมือนเดิมไป กดสีฟ้าเหมือนเดิม กดแล้วมันจะขึ้นครับอันนี้ไม่ใช่นะ ข้ามกับนี้ เหมือนเดิมนะครับนี่กดข้ามเหมือนเดิม กดสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับข้ามแบบ ขึ้นโฆษณานะ แล้วกดข้ามไปเรื่อย นะครับกดข้ามไปเรื่อย เดี๋ยวรอผมติดกันนะ นี่นะก็ขึ้นเป็นหน้าตาอย่างนี้ ที่มันทำแบบโคตรเมินเลย แล้วกดดาวน์โหลดไป นี่ครับ ดาวน์โหลดไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ไปดูอันต่อไป ครับมาอันที่สองนี้ครับ มาสำคัญหมดนะครับ นี่นะครับ จะมาทำแบบสดๆร้อนๆเลยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ทำเหมือนเดิมเลย นี่แบบทำแบบรวดเร็วนะครับ บ้านอ๋อ ทำแล้วโฆษณามาก็กดข้ามเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ทางมาลาย กดไป จักรยานยนต์ เอ้าผมใส่ถูกแล้วทำไมไม่ได้อะ บันได อันนี้ได้แล้วนะ ต่อไป กดมันรอก่อนนะครับ รอตอนเสร็จเลยไปดู ตอนนี้นะครับ เข้าได้แล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็กดตรงข้างๆเราโหลดนี่นะ กดปุ๊บแล้วก็รอ ไปรอตอนเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็มันจะดาวน์โหลดให้ฟรีๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับดาวน์โหลดอยู่นะครับ รอแป๊บนะครับจะเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็จะไปเข้าแอปแตกไฟล์แล้วนะครับ ดูกันหน้า เราจะแบบ เพิ่งโหลดมาเนี่ยแบบทำมาสดๆร้อนๆเลยครับ ให้ใครเพิ่งโหลดนะครับแล้วเรากดข้างบนนี้ ค่าบางคนนะ มานะครับ ขั้นแรกอะ เราอะแตกนี่เข้าไปนี้เลย เข้าไป นี่นะครับ เห็นไหมทำไมนะ นี่กดตรง กดแบบธรรมดาไปแล้วก็กดรูปตานี่เลย นี่นะครับก็จะเป็นหน้าต่างนี้ให้เรากดเข้าไป แล้วก็ให้เข้ากดนี้ไปนะครับ แล้วกดตรงมาติดตั้ง นะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับเรากดอนุญาตนะครับนี่ครับ แล้วกดติดตั้งไปเลย ได้แบบนี้ก็รอแป๊บนะครับนะครับข้ามหน้าต่างนี้ ให้เรากดตรงนี้นะครับที่มีข้างลุ่มนะ แล้วกดตรงนี้ นี่นะครับ ก็รอแป๊บนะครับ ให้มันขึ้นหน้าต่างนี้ ได้แล้วนะ นี่ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อไป ให้เราไปแตกไฟล์ นี่นะครับ ก็คืออันนี้ แล้วก็เอามาเหมือนเดิมนะครับ รูปตา กดรูปตาเหมือนเดิม แล้วก็คัดลอก กดค้างไว้ แล้วก็กดว่าคันคำว่าคัดลอก คัดลอกแล้วกดตรงข้างบนนี้นะ ข้างบนที่มันเนี่ย ข้างบนไป แล้วกดอันแรก อันนี้เลยนะครับ ไปกันต่อ เดี๋ยว นี่นะครับ แล้วก็กดอันนี้นะครับ อันนี้ผม ปรับนะครับ อันนี้คือไฟล์นะ แล้วปั๊บ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะขึ้นมาดี เราก็แค่ไม่ต้องดูอะไร แค่กดแค่นี้ อันนี้เลย ครับ ก็เสร็จแล้ว เราแค่แตกไฟล์ไปรอเขาเก็บก่อนค่านี้เสร็จแล้วก็เล่นเลยได้แบบชิวๆ ไปรอตอนใกล้ถึงเกมบอลนะครับ